ครับสวัสดีครับผม อมรเชษฐ์เฉยเม จุดรับพัสดุบ้านคลอง พิษณุโลกครับ ถือว่าเริ่มต้นดีนะครับเพราะว่าช่วงนั้นออนไลน์ เยอะ ก็คือส่วนมากจะเป็นของชิ้นใหญ่ พัสดุที่ส่งถ้าเป็นชิ้นเล็ก ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า พระเครื่อง ถ้าชิ้นกลางมันก็จะเป็นพวกผลไม้นี่ตามฤดูกาลถ้าทุเรียนก็ทุเรียนเยอะ มะปรางมะยงชิดอะไรเงี้ยฮะถ้าชิ้นใหญ่ก็จะเป็นพวก กรอบรูปไอ้ที่เขาตั้งตามร้านกาแฟ อันนั้นมีส่งทุกอาทิตย์ เฉลี่ยอาทิตย์ละ2 วันอันนั้นนะ จุดเด่นแรกเลยคือบริการ ก็คือเราทำเองเนี่ย ลูกค้าเข้ามาเนี่ยลูกค้าไม่ต้องแพ็คไม่ต้องอะไรเราจัดการเองให้หมดเลยซึ่งที่อื่น เขาจะ ถ้าซื้อกล่องปุ๊บไปแพ็คเองใช่ไหม อย่างเราเราทำให้หมดเลย จนมีลูกค้าบางคนก็บอกว่าเขาไม่ไปส่งที่อื่นละพอมาที่นี่ก็คือไม่ต้องทำอะไร เราทำให้หมด แล้วก็ เรื่องราคาจริงๆลูกค้าเขาไม่ซีเรียสนะฮะ มันอยู่ที่ เราบริการเขา ช่วงแรกเลยก็คือหาลูกค้าที่เขาส่งปริมาณเยอะๆเพราะว่าเราก็สืบจากเพื่อนๆนี่แหละเขาก็จะแนะนำไป ช่วงแรกเราก็ได้ลูกค้าจากตรงนี้แล้วหลังๆมาเขาก็มาเอง ก็อย่างที่บอกก็คือเรื่องบริการ ถ้ามีจำนวนชิ้นเยอะเราก็วิ่งไปรับ สาขาบ้านคลองเปิดทำการก็8 นาฬิกานะฮะ มีลูกค้าทยอยเข้ามาส่งพัสดุ แล้วก็คีย์ข้อมูลลูกค้าแล้วก็ทำการ สแกนส่ง แล้วเวลา 17 นาฬิกาก็จะมี รถของบริษัทมารับพัสดุ ก็อยากขอเชิญชวน ลูกค้า ที่ส่งพัสดุอยู่แล้วในแอเรียของเขตอำเภอเมืองพิษณุโลก ซึ่งทำเลเราติดถนนสิงหวัฒน์และก็ตำบลบ้านคลอง นะฮะ ให้มาใช้บริการที่สาขานะฮะ สะดวกรวดเร็ว บริการดีครับ